สวัสดีค่ะนักเรียนป .ห้า ทุกคนนะคะ เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันเลยค่ะ อ่ะ วันนี้นะคะเราเรียนในเรื่องของการเขียนแผนภาพความคิด นะคะ คาบที่ผ่านมาก็เรียนในเรื่องนี้ก็คือยังอยู่ในเรื่องของแผนภาพความคิดนะคะคาบที่ผ่านมานักเรียนเรียนในเรื่องของแผนภาพความคิดแบบจัดกลุ่มนะคะอ่าในคาบนี้เรียนในเรื่องของแผนภาพความคิดแบบรวบยอด นะคะการจัดแผนภาพความคิดแบบเป็นหมวดหมู่นะคะอยู่ในหน้า ห้าสิบห้า นะคะน้องป .ห้า อ่ะเรามาดูนะคะ เรามาทบทวนนิด แผนภาพความคิดหรือ mind map เนี่ยเป็นแผนผังที่แสดงคำข้อความหรือแนวคิดของผู้เขียน นะคะ นี่คือ แผนภาพความคิด นะคะ แสดงคำข้อความแนวของผู้เขียนเหมือนเราเขียน ตามแนวคิด เราคิดเขียนอย่างไรแบบไหน นะคะเอาตัวผู้เขียนเป็นหลัก แผนภาพความคิดก็คือความคิดคิดคิดเอง อ่าคิดเองอะไรเป็นหลักนะคะ อ่าดูนะคะ เนี่ย แผนภาพความคิดเนี่ยแบ่งออกเป็นสามรูปแบบนะคะนี่ทบทวนนะลูกทบทวนเนี่ยเราเรียนไปแล้วในเรื่องของการจัดกลุ่มเห็นไหมคะการจัดกลุ่มเราก็ลากมา เขียนกลุ่มอะไรดีนะคะยกตัวอย่างในคาบที่ผ่านมากลุ่มอะไรลูกสิ่งแวดล้อมใช่ไหมอ่ามีอะไรบ้างมีสัตว์มีต้นไม้มี อ่า น้ำอะไรก็ลากลงไป นะคะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ของสิ่งแวดล้อมนั่นแหละ นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกัน แผนภาพความคิดแบบรวบยอดนะคะ <coughs> ขอโทษนะคะอย่างที่สอง อย่างที่สองนะคะตรงนี้แบ่งออกเป็นสามประเภทนะลูก นะคะ เหมาะกับการเขียนอะไรลูกเหมาะกับการเขียน แนวเป็นสารคดีหรือข้อเท็จจริงต่างๆในหนังสือรู้สึกว่ามีสองประเภทแต่จริงๆแล้วสามประเภทนะคะในหนังสือหน้าห้าสิบห้าของครูมีเขาเขียนว่าสองประเภทที่จริงสามประเภทนะลูก อืม หนึ่งการจัดความคิดเป็นหมวดหมู่ สอง จัดเป็นตารางเปรียบเทียบสามจัดเป็น ความคิดแบบวงกลม อ่านะคะเปรียบเทียบวงกลมเนี่ยค่ะมีสาม มีสามชนิดเลยในนี้นะคะ อ่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ อ่าการจัดเป็นหมวดหมู่เนี้ยนะคะการจัดแผนภาพความคิดเป็นหมวดหมู่เนี้ย เป็นถึงเป็นพื้นฐานของการจำแนกสิ่งต่างๆนะคะที่เริ่มจากการกำหนดกฎเกณฑ์ที่ใช้เป็นหมวดหมู่ หรือจำแนกก่อนแล้วจึงค่อยจัดหมวดหมู่ อ่านะคะดูตรงนี้ การจัดแผนภาพความคิดแบบเป็นหมวดหมู่เนี่ย นะคะเราต้อง จำแนกสิ่งต่างๆจำแนกก่อน นะคะแล้วจึงกำหนดกฎเกณฑ์ที่จะใช้จัดเป็นหมวดหมู่ นะคะ นะคะเราจำแนกแล้วมาจัดเป็นหมวดหมู่นั่นเองแยกประเภทอะไรอะไรแล้วก็มาจัดเป็นอยู่ในหมู่นี้อยู่ในกลุ่มนี้อยู่ในกลุ่มนี้เอาเรามาดูกันนะคะว่าจัดอย่างไร นะคะ เอาทีนี้ แบบนะคะดูนะคะดู ขั้นตอนนะคะเนี่ยขั้นตอนแบบของการจัดแบบรวบยอดเนี่ยดูขั้นตอนก่อนนะคะแต่การเขียนแผนภาพความคิดเห็นไหมคะเราต้องปฏิบัติอย่างไรลูกหนึ่งเรียนมาแล้วคาบที่ผ่านมาหนึ่ง วางแผน เราวางแผนก่อนใช่ไหมคะวางแผนเสร็จเราก็เขียนแผนภาพความคิดเลย นะคะอย่างที่สามเราก็เขียนเรื่องเรื่องเป็นความเรียงที่ครู สอนไปแล้วในคาบที่ผ่านมาแล้วก็ สุดท้ายก็คือตรวจสอบก็คือตรวจทานความถูกต้องความตกหล่นอะไร นะคะนี่คือนะคะหลักของการเขียน เลย ว่าเราจะปฏิบัติอย่างไรเห็นไหมคะเราวางแผนก่อนอ่าทีนี้มาดูนะคะมาดูขั้นตอนขั้นตอนการเขียนก็คือหนึ่งเขียน นะคะหรือวาดมโนทัศน์ เดี๋ยวมโนทัศน์จะรู้ว่าเป็นอย่างไร เขียนหรือวาดมโนทัศน์ นะคะหลัก ตรงกึ่งกลางตรงกึ่งกลางหน้ากระดาษมโนทัศน์เนี้ยไว้ตรงกึ่งกลางหน้ากระดาษเลย อ่าของเราก็มีนี่ไง นะคะอย่างที่สองนะคะนี่ขั้นตอนอย่างที่สองก็คือเขียนหรือวาดมโนทัศน์รอง ที่สัมพันธ์กับมโนทัศน์หลักไปรอบๆวางไปก่อนนะคะ อย่างที่สาม เขียนหรือวาดมโนทัศน์ย่อย ที่สัมพันธ์กับมโนทัศน์รอง แตกออกไปเรื่อยๆ สี่ ใช้ภาพหรือสัญลักษณ์สื่อความหมายเป็นตัวแทนความคิดให้มากที่สุด นะคะจัดเป็นหมวดหมู่ออกมาแล้วนักเรียนสามารถใช้ภาพเป็นตัวแทนความคิดให้มากที่สุดแล้วแต่เราคิดเราคิดออกมาใช้ภาพอะไรอ่าเป็นหมวดหมู่เอาเรามาดูว่าที่พูดว่ามโนทัศน์ มโนทัศน์เป็นอย่างไรอ้าว ทีนี้นักเรียนได้รู้นะคะคำว่ามโนทัศน์หลัก อ้าวก็คือเรื่องหลักๆเรื่องหลักเอามาก่อนเลยเรื่องที่เราจะเขียนไว้แค่ตัดตอนมานะคะตัดตอนมาจากหนังสือหน้าห้าสิบห้านี่แหละลูกจะให้ได้ ให้ลูกได้เห็นมโนทัศน์หลักมโนทัศน์รองมโนทัศน์ย่อยเป็นอย่างไรอ่ะมาดูตรงนี้นะคะครูอธิบาย มโนทัศน์หลักก็คือ พาหนะที่ใช้ในการคมนาคมหรือคมนาคมใช่ไหมลูกอืมนั่นคือ มโนทัศน์หลักก็คือเรื่องหลักๆเลย มโนทัศน์รองคืออะไรลูก แยกออกมาเลยก็คือทางบก เราจะเอาทางน้ำทางบกทางอากาศก็ได้นี้เขาเรียกว่ามโนทัศน์รอง มาดูมโนทัศน์ย่อยอีกทางบกมีอะไรบ้างเห็นไหมคะทางบกมีอะไรบ้างนี่นี่นี่มีรถยนต์รถจักรยานยนต์รถลากรถไฟอะไรก็ว่าไปเห็นไหมคะนี่คือมโนทัศน์ย่อย เอาใหม่นะคะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะลูก เมื่อตะกี้ขั้นตอนใช่ไหมลูกขั้นตอนต่างๆมีมโนทัศน์เข้ามาเกี่ยวข้องทีนี้ครูมาอธิบายคำว่ามโนทัศน์หลักมโนทัศน์รองมโนทัศน์ย่อยเวลาเขียนนะคะแผนภาพความคิดเป็นหมวดหมู่ คำว่ามโนทัศน์หลักเราก็ตั้งเรื่องหลักๆเลยเรื่องที่เราจะเขียนนะคะอ่าในที่นี้เนี่ยคือเอาเรื่องของพาหนะที่ใช้ในการคมนาคมที่ใช้ในการคมนาคม ขนส่งอะไรนะคะมีอะไรบ้าง นี่เขาเอามาดูทัศน์รองก็คือทางบก ทางบกนะคะ อ่า พาหนะที่ใช้ในการคมนาคม มี ทางบกมาดูทัศน์รองทางบก ทางบกแล้วย่อยออกมาที่เป็นทางบกอะค่ะย่อยออกมาเขาเรียกว่ามาดูทัศน์ย่อย ที่เป็นทางบกย่อยออกมาก็มีรถยนต์ รถจักรยานยนต์รถลากรถไฟ อ่านะคะในรถลากก็มีเราก็วาดมาหรือว่าเอาภาพมาแล้วแต่ถ้าเราทำเองหรือว่าเราเก่งในเรื่องของการวาดเราก็วาดไปเลยมีรถยนต์มีรถลากรถจักรยานยนต์ รถไฟนี้เขาเรียกว่ามโนทัศน์ย่อย นะคะ อ่าเข้าใจแล้วนะคะคำว่ามโนทัศน์รองมโนทัศน์ ย่อยมโนทัศน์หลักเข้าใจแล้วนะคะ ทีนี้มาดู มาดูนะคะตัวอย่างนี่ในหนังสือของเราเลยลูกตัวอย่างเขาบอกว่าให้เขียนไว้ตรงกลางเลย ถ้าหลักเขาเขียนไว้ตรงกลางมโนทัศน์หลักนี่ก็เขียนไว้ตรงกลางเห็นไหมลูกพาหนะที่ใช้ในการคมนาคมที่ใช้ในการคมนาคมก็คือการขนส่งใช่ไหมลูกอ่ามีพาหนะอะไรบ้าง นะคะนี่คือหลักเลยมโนทัศน์หลักตั้งไว้ตรงนี้ ในหนังสือของเราเขียนลงมาข้างล่างนี้ทางอะไรลูก ทางอากาศ อ่าเวียนไปตรงนี้ทางน้ำขึ้นไปข้างบนทางบกอ่าเพราะฉะนั้นมโนทัศน์รอง มีกี่อย่างลูกมีทาง ทางอากาศทางน้ำทางบกอ่าเวียนขึ้นข้างบนก็ได้ให้ทางบก ทางอากาศทางน้ำนั้นเขาเรียกว่ามโนทัศน์รองนะคะทีนี้ย่อยออกมามโนทัศน์ย่อยของทางอากาศมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างลูก เฮลิคอปเตอร์ บอลลูนเครื่องบินเห็นไหมคะนี่คือมโนทัศน์ย่อยนะคะมโนทัศน์ย่อย ของทางอากาศอ้าวมาดูทางน้ำกันข้างล่างนี้นะลูกทางน้ำทางน้ำก็คือมโนทัศน์รองก็คือทางน้ำมโนทัศน์ย่อยของน้ำมีอะไรบ้างลูกทางน้ำมีเรือสำเภา เรือยนต์ อ่าย่อยเข้ามาเห็นไหมคะย่อยเข้ามาอ้าวไปดูข้างบนบ้าง ทางบกบ้าง มโนทัศน์รองของทางบกนะคะมโนทัศน์ย่อยก็คือมีรถยนต์ นะคะรถลากรถจักรยานยนต์รถไฟ อ่านะคะนี่คือการเขียนแผนภาพความคิดแบบการจัดหมวดหมู่เห็นไหมคะเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยจะอยู่หมู่เดียวกันทางบกมีอะไรบ้างอยู่หมู่เดียวกันทางน้ำมีอะไรบ้างเห็นไหมคะอยู่หมวดหมู่เดียวกันทางอากาศมีอะไรบ้างนี่เขาเรียกว่าการจัดแผนภาพความคิดแบบ หมวดหมู่ นะคะ ไม่ยากนะคะใจเย็นๆนะคะน้องป ห้าไม่ยากเลย นะคะเอามาดูแบบอื่นบ้างนี่เอาตัวอย่างมา ให้นักเรียนดูนะคะเอาตัวอย่างมาให้นักเรียนดูถ้าเราเขียน แผนภาพความคิดแบบจัดหมวดหมู่ในเรื่องของ เราตั้งว่าเอาเรื่องของสัตว์ดีกว่าอ้าวประเภทสัตว์อ่ามาดูทัศน์ใหญ่ละเอาเรื่องนี้เลยไว้ตรงกลางเห็นไหมลูกประเภทของสัตว์ มโนทัศน์รองมีอะไรบ้างสัตว์อะไรบ้างลูกนี่เขาเขียนสัตว์บก สัตว์ปีก สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกก็คือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหมลูกได้ แล้วก็สัตว์น้ำอืมนี่มาดูทัศน์รองเห็นไหม อ่ะมาดูทัศน์ย่อยไปอีกสัตว์บกมีอะไรบ้างมีม้าสุนัขแมวสัตว์ปีกมีไก่มีนกมีอะไรอีกที่เป็นปีกทั้งหลายใส่มาได้สัตว์เทินน้ำสัตว์เทินบกก็คือมีกบอึ่งอ่าง ได้ สัตว์น้ำมี ปลากุ้งหอยกุ้งหอยปูปลาก็ใส่ไป เห็นไหมคะนี่คือการจัดหมวดหมู่ นะคะ การจัดแผนภาพความคิดแบบรวบยอดนะคะจัดแบบ หมวดหมู่ นักเรียนคงเข้าใจนะคะ ลองฝึก นะคะลองฝึกแล้วก็ทำความเข้าใจทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ไม่ยากนะคะจัดหมวดหมู่เราตั้งว่าเรื่องเรื่องใหญ่นะคะเรื่องหลักเลยคือเรื่องอะไรแล้วก็ เรื่องรองมีเรื่องรองด้วยนะคะแล้วก็เรื่องย่อยแต่ย่อยมาให้เป็นหมวดหมู่เดียวกันนั่นเอง นะคะ ไม่ยากนะคะ สรุปนิดหนึ่งนะลูกทีนี้สรุปนิดหนึ่งเพราะว่าเราต้องรู้ตรงนี้เลยการเขียนแผนภาพความคิดแบบรวบยอดนะคะจัดหมวดหมู่เนี้ยขั้นตอนก็คือเขียนหรือวาดมโนทัศน์หลัก ตรงกึ่งกลางกึ่งกลางเมื่อตะกี้นะคะเรียนมาแล้วตรงกึ่งกลางกระดาษเลยเวลาเขียน แล้วก็ อย่างที่สองก็คือเขียนหรือวาดมโนทัศน์รองให้สัมพันธ์กับมโนทัศน์หลักไปรอบๆอย่างที่สาม เขียนวาดมโนทัศน์ย่อยให้สัมพันธ์กับมโนทัศน์รองแตกออกไปเรื่อยๆสี่ ใช้ภาพหรือสัญลักษณ์สื่อความหมายเป็นตัวแทนความคิดให้มากที่สุด วาดภาพได้ไหมคะเนี่ยในของเราเนี่ยมีภาพเยอะแยะเลยแต่น้องก็สามารถวาดภาพเองได้เลย วาดภาพแล้วก็เขียนไว้ ว่านี้คืออะไรมั้งแล้วก็ก็ขั้นตอนที่ที่สี่เห็นไหมลูกข้อสี่เนี่ยก็ให้วาดภาพด้วยก็เหมือนในตัวอย่างในหนังสือแล้วเหมือนในตัวอย่างที่ครูยกให้ฟังนะคะที่ครูนำมาให้ดูให้ฟังเมื่อกี้อธิบายแล้วนะคะ อืมค่อยๆศึกษาไปนะคะไม่ยาก อ่า อ่ามาดูนะคะน้องป ห้า ให้นักเรียนเขียนแผนภาพความคิดแบบรวบยอดมาหนึ่งเรื่อง ลงในสมุดภาษาไทย นักเรียนสามารถเลือกเรื่องเองตามความต้องการอ่ะสมมติว่าน้องเอาเรื่องอะไรดีลูก อ่า เอาเรื่องอะไรดีเอาเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็ อ่า มาดูทัศน์รองมีอะไรบ้างสิ่งแวดล้อมมีสัตว์มีต้นไม้ มีน้ำสมมติสมมตินะคะแล้วก็น้องก็แตะย่อยมาดูทัศน์ย่อยไป เขียนนะคะเขียนเหมือนตัวอย่างที่ครูนำมาให้ดูนะคะทั้งตัวอย่างและในหนังสือหน้าห้าสิบห้าก็มีตัวอย่างเขียนแล้วก็น้องวาดภาพประกอบเห็นไหมคะขั้นตอนที่สี่ที่เราเรียนเมื่อตะกี้ นะคะ ทำมานะคะน้องป ห้า ลงในสมุด ส่งไลน์ส่วนตัวของครูเหมือนเดิมนะคะสู้ๆนะคะทุกคน ขอขอบคุณสื่อการสอนจากบริษัทอักษร Education จำกัดมหาชน สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ